เออ
สวัสดีจ้าพบกับเบนซ์อุดรพากินพาเที่ยวในประเทศสิงคโปร์อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มากินแกงเห็ดระโงกกับเพื่อนขอนแก่นพี่น้องคิงคิงยังสิตามมาที่หลัง มื้อนี้กินน้ำผึ้งขอนแก่นไปก่อนตำบักทั่ว จ้ะ กับแหนมหมูกินง่ายๆพี่น้อง มื้อนี้ บ่ได้ตั้งใจมากเพราะว่าสิไปหาหมอไปหาหมอฟันมาแล้วนะ ก็เลยคิดว่าเออเอาไปเฮ็ดไปกินน้ำผึ้งขอนแก่นดีกว่า มาเด้อพี่น้องเด้อบ่เว้าหลายดอกหิวข้าวไหมจ้ะ
อ่ะอ่านแล้วเหรอ
อัดแล้วจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ผัวบ่หัวเมียเฮ็ด YouTube เธอก็ไอ้พึ่งเป็นยูทูบเบอร์เลย โอ้ยเขาเฮ็ดได้จะได้เป็นปีแล้วพ่อใหญ่เอ้ยเสด็จ เอาเท่าเขา
ก็ศึกษาอยู่
มามากินเห็ดละโงกนะคะ แกงเห็ดละโงก แกงเห็ดละโงกนะคะ แกงเห็ดละโงกนะคะ แกงเห็ดละโงก
แกงเห็ดละโงกเพิ่นขอนแก่นแกงพี่น้องแซ่บ
ตำบักทั่ว
แซ่บแบบว่าตายบ่เอาเรื่องจ้า
แม่นจ้ะ
เอาเถอะ
แหนมไปเฮ็ดเองเด้อนี่แหนม
โอ้เจ้าคือบ่เก่ง
ใคร
ปิ้งบ่ปิ้งบ่
คนอื่นเฮ็ดบ่แม่นสู คนอื่นทำนะคะไม่ใช่พึ่งทำนะคะ
เฮ็ดเองเด้อเขาเฮ็ดได้บ่เป็นว่า
handmade handmade เขา
อืมจำตัว
เนี่ยจำว่าจะใส่ตอนประแดก
แซ่บ
เอามา
แซ่บ
บ้า ไปกินอยุทงหน้าเนาะ
ขึ้นฮอดบ้านนะ
แบบนี้ต้องกินอยุทงหน้า
เนาะ
แกงเห็ดละโงกกับมะคั่วแหนมข้าวเหนียวโอ้
เหมือน อืมแซ่บขนาดใส่บ่เลี้ยง แยกกินมาแยกเหมือนกัน
จ้าเลย
สมอำลำหน่อยๆ
อืม
แกงบ้านเขาไง
มันเป็นไข่อยู่พี่น้องเขาจะไปเก็บมา
แม่เห็ดละโงกมาเห็ดละโงกสิงคโปร์แล้วว่าไม่เห็ดละโงกไทยเดี๋ยว
เก็บอยู่
เขาขายโลเท่าไหร่ก่อนโลสี่สิบเหรียญ
สิงคโปร์ โลละสี่สิบห้าแต่เราให้เฮาสี่สิบ
เอาวันนี้บ่แม่น import ป่ะ
บอเดอร์เห็ดละโงกปลาผุ่น
บ่แม่นจ้ะ เก็บอยู่บนอันเขาเก็บอยู่วูดแลนด์
เออ
อย่าไปบอกเขา เดี๋ยวเขาสิตามมาเลยกูว่า
แซ่บ
จะมาแซ่บอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อนี่ข้าวเหนียวอ่ะ
โอ้ยอิ่มเลยดิ
อืม แกงอำลำ เห็นบ่เฮ็ดพอดี
คืออยู่คืออยู่ได้ล่ะ
อืม
ว้า
คือบ้านเฮาอยู่ล่ะ
ฉันแกงเนาะบ่ต้องห่วง
บ่อันรสชาติน่ะก็คือแต่ว่าเห็ดน่ะรสชาติคือบ้านเฮาอยู่
เออ
สู่สู่กันซั่น
ลื่นๆเนาะ
บ่คือแต่ว่าอยู่สิงคโปร์เท่านั้น
สู่กันซั่นไปหาเก็บ
อืม
ถ้าไปกินอยู่ตรงหน้าแห่งคือ
เออ
สถานตั้งสถานที่แต่ว่ารสชาติไหนเนาะ
เขาต้องไปนะ
อืม
ไปทะเลเนาะปูเนาะ
อืม อืม
แซ่บค่ะไหนกินหลายๆคนมันแซ่บเนาะ
มื้อหน้าเขาไปทายอยู่ป่ามะพร้าว
อ่า
ไปหาท่าได้เก็บของป้าละสูเนี่ยเดี๋ยวกัน <laughs> เดี๋ยวงั้นกับเขา
มื้อนั้นมดกัดเพิ่นสมน้ำหน้าเพิ่นไปถ่ายรูป
หมดกัดแต๊ก
มันจะความเนี่ย
ห้องหญ้าหลายๆดอกไม้หลายๆปลาไงย่างหมดได้ก็บ่เอาหนูนี่ก็บ่เอาหมูนี่ก็บ่เอามันสิไปไทยโอ้ยหมดเว้ย
เออ
โดดออกเก็บมาท่าน
มดแดงไฟเลย
บัตรจะไปได้ได้มองมีมดแดง
อืม
แจ็คพอตเข้าไปเยอะ
เออ
แซ่บเนาะหอมเนาะมันเห็น
หอมมาก
เห็ดใหม่ๆอยู่ไม่ได้หอม
รสชาติก็ได้เลยนะ
คือจังเห็ดบ้านเขาเลยแต่มันไม่สดกว่าไงเพราะว่าอันนี้มันไม่ได้
เพราะว่าเขาไม่ได้แช่แข็งมากมันเบิดเบามันเบาๆเนาะ
มันไม่ต้มมาอืม นี่มาบอกว่าหัวเนี่ยว่าเห็ดสิงคโปร์
อืมแต่ครับ
อันจังจะกันมีคนหารหลายจังหน่อยกันสามคนละล่ะกูว่า
หืม
<laughs> อย่าบอกว่าอันดอกละห้าร้อยนะกูบ่ไหว
บ่ไหวเลย
กูบ่ไหว ดอกละห้าร้อยนะ
ส่วนอะไรกินไปเก็บอยู่เนี่ย
เออ
อืมไปเก็บ
มื้อหลังสวนเลยเด้อ อยาก
ไปเก็บ
นั่นแหละไปมา
อยากไปเบิ่งเห็ด
ไปมา
ไปบ่ไปเก็บบ่
เชื่อบ่อยู่นี่อยู่นี่น่ะบ่เคยไปเก็บอีหยังกับเขาจักเที่ย
กำลังหวานนะ
ไปบ่ไปเก็บน้ำกัน
ไป
มือแดดๆร้อนๆกัน มันก็ออกเดียว
บ่เคยเก็บอีหยังกับเขาจักเที่ยอยู่น่ะ บ่เคยหมานเห็นแต่บักอีเลิศนอกนั้นบ่เคยเห็นหยังกับเขาจักเที่ย
ถ้าถ้าแกงรสชาติแบบนี้ปะ
ของฉันบ่ออกสม
อันนี้คือใส่บักขามหน่อยนึงเพราะมันคือ
บ่ได้ใส่บักขาม
อันนี้แกอันนี้อันนี้แกงบ้านเขาเนี่ย
บ้านเฮา แกงบ้านเฮาเลยเนี่ย
เออจริงๆมันต้องมีอัน ใบสมปล่อยใช่
แม่นมันสมใบบักขามก็ได้
อืม
เล่าไว้ในฐานที่เข้าใจที่นี่ไม่มีส้มปล่อย
ไม่มีส้มปล่อยและไม่มี
อืม
ยอดบักขาม
อร่อยมันจะ
ยอดบักขาม
you know you
ปล่อยคน
ด้วย you know
know ไม่มีส้มปล่อย
อืม
you know แล้วก็ได้บ่ล่ะแซ่บ
แซ่บ เห็ดมันหอมน้ำไหม
อืมมันไม่อ่ะ เอาน้ำนี่ยังบ่
บอ
เธอน้ำเปล่ากินมาเธอกินโคกปะ พุละเกิงกินมะเมิด มันหลายปวดปองหนึ่งอะ แซ่บพี่น้อง มือนี้มาร่วมกลุ่มกินน้ำกันหลายๆคนไม่ค่อยแซ่บ เผ็ด เป็นไปหาหมอฟันมาจะไปดึงฟันมามือเนี่ย กินอันนี้แห้งบ่ได้ปวดแขว
โดนไปไหนแล้วไส้แขว
ปีกว่าล่ะ
ก็จะได้เขาที่แล้วว่าสองปีก็ได้แล้วมั้ง
เราก็ต้องไปผ่าเนื้อออกจากปากก่อน เพราะว่าปากเป็นยากบ่ซ้ำกัน
มันเอาแต่ปลาหู
อ๋อ
อันหนึงสองเส้นอันหนึงสามเส้นนั่นเงินมันสินั่นจัดยากหมอคนที่สามนี่คนที่สามคนที่สี่นี่จัดให้ไปตามหมอเขาก็จัด คนนี้คนที่สี่ ไปหาหมอย่ำใดได้ให้เมื่อพอเขาบ่จัดให้
กูสิได้ไปดันรอบสองรอบสามมัน ฟันหางรีเทนเนอร์ก็หักอุ๊
อืมหมู่ฉันดัดสิบกว่าปี
เอาของฉันล่าสุดในรอบ
เปลี่ยน
คือใส่โดนแท้
สุดท้ายเขาก็ถอดออกว่าปีว่าปีกลางหรือเปล่า
เดียวกับอันห้างหมอเดี๋ยวกับอันเปลี่ยนหมอเซหมอดึงเข้าหมอ
อืม
แล้ว
นี่บ่ให้ไปหาหมออื่นดึงเขาอีก
เราก็บ่ค่อยไปตามนัดหมอฟันมันก็เปลี่ยนลูก
ของ
แม่น
เออของไอ้โอ่งกับโดนเนาะ
อีโองนี่ยี่สิบกว่าปีแล้วกูว่าบางต้น
บ่ทันได้ออกอยู่ตั้งแต่เปิดร้านอยู่ข้างล่างเนาะ
นอนข้าปาก สมัยมันบ่ค่อย
จนตอนนี้ไหม
มันบ่ค่อยไปเปลี่ยนยา
โอ้มันคือว่ามันมันคือว่ามันเปลี่ยนเอง
อืม
เอ้าคือสิเปลี่ยนเองได้
มันก็บ่คือไปหาหมอได้เด้หมอเขาค่อยดึงให้ได้เด้
บ่บ่คือบ่ได้ เพราะว่าดึงเองมันมันบ่เข้าดอก
แม่นมันต้องให้หมอดึงเปลี่ยนอย่างซื้อบ่คือดึงละเอียด
ฟันอีโองสมัยเร็วๆ
เนาะตั้งแต่ฉันอยู่ข้างล่างเนาะ
คัน คันเฮ็ดได้ก็สิมีหมอไว้เฮ็ดหยัง
อืม แซ่บแซ่บเริ่มข้าวเหลียวเบิ่งเริ่มเริ่มเหลียวเบิ่งกล่อง
หอมแซ่บ
เพราะว่ามันแซ่บโซเลได้กัน
ปวดแขวความได้เนี่ยหมอดึงแขวครับ
ขนาดขนาดบอสถึงปั้นนั่น
ต้องกินได้ทำเนี่ย
ความพยายาม
เมื่อพอปืนที่องค์พอปืนที่องค์ออกออกคือ
<laughs>
เชิญเชิญเลย
เดี๋ยวเขาจะมาตามตัวพอร้านตะมงด้วย
เออเขาจะมาต่ำกูตบนี่มันต่ำไม่หนีได้หาย
มึงเอิญยังก่อกระเทยยังก่อ
พี่เชิญเชิญ
มึงสนใจเหรอ
ไม่กูไม่เหรอเออ
ปวดแขวก็อยากกิน มันมีตอนประแดกปกติเนาะ
เอาเขาเจ้าปะล่ะ
บัวประแดกมีบัวเป็นตอน
เดี๋ยวอยู่ตัวเดียวเอาวะ
ตัวใหญ่จ้ะบอกว่าตัวใหญ่ ขนาดปวดแขวด้วยเนี่ย
อืมขนาดกดแขวสแต็กมาสั่นคุณมาเงือกแขว
ขนาดปวดแขวด้วยเนี่ยพี่น้องไอ้ แซ่บ แซ่บแบบตายบ่เอาเรื่องจ้ะ
อันออกซื่อนี่มีมีเซ็นเซอร์กับว่าสแต็กวะ
บ่จ้ะ
อ๋อโอเค
เอาไปจังสั่นเลย
<laughs> you know สแต็กเอาสแต็กโอเค อ่าสแต็กภาษาไทยว่ายังไงคะกินแบบ
แดก
แดกเลยค่ะ
เอาแดกอ๋อ
บ่แม่นบ่
กินแบบสวาปามเออ
เอาอีกบ่ปู
พอแล้วพญาติหลายแล้ว <laughs> ตีสามตีสี่ก็บ่นอนกินอย่างเดียว
เธอดูนี่ แกงเห็ดละโงก
แล้วโงกสิงคโปร์ว่า ไปขีดขีดสองเส้นได้
ฮะ
ถ้าเป็นจะหาเก็บเห็ดบอกแล้ว
ไปอยากไปอยู่
แกงเห็ดละโงกป่า
บ่เคยไปบ่เคยไปเก็บอีหยังอยู่อยู่ในสิงคโปร์นี่อีหลีเห็นแต่ปะเห็นแต่ไปอีเลิศเขาพากันได้ตะลิงปิงบักกะท่อนบักหยังบ่
ไปปะ
บ่มีบ่เคย
เคยเห็นหยังนะบ่บ้านนี้มีบักเงาะบักเงาะอยู่ไสบ่เคยเห็นบักทุเรียนกูก็บ่เคยเห็นนำเขา
หมักทุเรียนอย่างนี้ปลาเขาจะไปเก็บมาหมักอันมังคุดกับมี
อันนี้แต่นี่ออกข่าวว่าถูกจับมันน่ะเห็นบ่
ฮะ
ออกข่าวว่าถูกจับมันในในนั้นบอก
อีหลีบอกคนสิงคโปร์แห่งไปเอา
คนไทยถูกจับเพิ่มคนสิงคโปร์
คนคนสิงคโปร์เขาไปนอนเฝ้าเอาเลยเขาไปเอามาขาย
รับห้าร้อยเหรียญ
หน่วยหน่วยละห้าร้อยจ้ะ
สร้างเถอะ สร้างเถอะเขาเป็นเมียตำรวจอ่ะ มีผัวเป็นตำรวจ บ่หยาด
พอดีแหละ
ตายห้ามแล้วผัวตำรวจ
สิได้ไปนำกัน
เออ ผัวตำรวจกับผัวโจรเนี่ย <laughs> เอาถุงดำคุ้มหัวเขา
อันยานผู้ต้องหาเห็นหนาพะนะ ยานผู้ต้องหาเห็นหนาสันมึงก็บ่กุมหัวมึงนำกูซุนมาสั่นขึ้น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคันคันเป็นตั้งประเทศเขาสิเอาแบบว่ากระสอบที่เป็นแบบว่าที่ไม่อัน
มีลูกเห็นตาเห็นจมูก
เอ อ
อืม
นะ
หายใจได้เห็นไหม
อ่าอันนี้ ยานผู้ต้องหาเห็นหนายานนั่นอันมันนี่เขาเรียกว่าคือเป็น
แท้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 
ขึ้น แพ้ไปเลย
หัวจะมาหาว่าเพื่อนตำรวจออกสื่อไหมล่ะจะเป็นเรื่องเป็นเล่า
อะแท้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 
เมื่อ เมื่อเขาใส่กุญแจอยู่ก็ว่าเขาเสียเอาญาติเอามือมากระชากถุงมาใส่โอ้ยทำมาแบบเป็นสคริปต์สคริปต์เลย
ขากับใจอ่ะ
ขากระใส่มันสิเด่นแบบคนมันตายแล้วคนมัน โอ้บอกกันเนี่ยป้าแน่นอนนี่เลย
เอากันยังว่าปากคนที่สิบอกอย่างก็ได้หมดเนาะ
มันเผ็ดมันแซ่บ
บักพริกแม่ฉันใส่ให้เธอจ้ะ
ต้องเผ็ดต้องแซ่บ
อย่ามาโดดอย่างนั้นว่า ผ่านมาตั้งแต่อันก๋วยเตี๋ยวเบิ่งบักพริก you know
แล้วมาหาว่าเพื่อนผัวฉันเด้อ แล้วเป็นผัวเก่าฉันเนี่ยน่ะ
แต่
แต่ว่าฟังเสียงสัมภาษณ์มันคือเสียงพี่โย่ว่ะ
แต่ศาสตร์ปังกร พูดเอาดาวอีนี่ก็ได้ มึงเยอะๆอะไรมึงเยอะๆอะไร
เยอะอย่าง
เฮ้ย
ยิงต่อไปเขาต้องจัดแบบนี้
แม่นอีหยังล่ะเนี่ย
โวกา
โอ้ย
วัดกาวัดกา เฮ็ดปันปันปัน
เดี๋ยว ออกพรรษาก่อนช่วงนี้บ่หวือหวาเด้
เดือนไหนวะหญิงตุลาเด้อ
ตุลายี่สิบเอ็ดตุลา ช่วงนี้บ่หวือหวาเพิ่งได้เงียบปานเผาปานนั้นจำศีลอีหลีว่ะ หมู่พวกมานี่ บ่มีผู้ใดกล้ากล้านั่งนำเพราะว่าเขาเจ้าเกรงใจนะแบบว่าเออเข้าพรรษาจั่งซี้นะ
แมน
ย้านจะย้าน
อยู่สิงคโปร์กับแบบนี้พี่น้องอันนี้อยู่โกลเด้นไม้นี่เป็นคนต้องออกบ้านนี่พี่น้อง
สวนกินกับสิบากูบ่ได้สวนเด้กูบ่ได้สวนเด้
ไม่ได้ออกจะโดดแล้วต้องเป็นคัตเตอร์ปุ่นเนาะ
เออ
ไม่ค่อยได้ออกบ้านเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นแต่เป็นคัตเตอร์แต่เมาโซจู ลังกลัวนั่นแหละ
ว่าพื้นกันนั่นออกซื้อนะมึงเนี่ย
แต่เมาโซจูลังกลัวก็เลยบ่กล้าเผยโฉมปานใด
ก็เลยบอกกล้านะ
เออเลยบ่กล้าออกสื่อปานใดนะเฮ็ดสั่งไม่ได้กลับไม่หลายนะ ขนาดอันไปส่งแท็กซี่ขึ้นผู้ละคันแล้วบอกแท็กซี่ไปก่อนบานในแท็กซี่เพิ่งน้ำกลนไปขั้นน้ำกลนเนาะ
โดนรถแล้วจ้ะ
มันโดดแท็กซี่จอดข้างทางเดินย่างมากกว่าเด่นต่อเสือเอ้าแท็กซี่กูแซงหน้าไปแล้วกูจังได้สิจอดได้บานนี้เขาก็เวิร์นเวิร์นเวิร์นไปกับตรงบ้านฉันพุ่นล่ะค่ะ
อืม อืม ไม่เอาหักหัวซื้อไปไปให้อยู่เด้
อืม
หันบอกกล้ากินแล้ว
กูมึนอยู่กูบ่มึนเลยนะมึนมีสติเมามีสติเลยค่ะอันนี้บ่มีเด้อ
แมงไฟเมาเราไปทั่ว
รั่วอย่างเดียว
อ้วนรั่วอย่างเดียว
อืม
มูขาเล่นไพ่กับไม่ได้เล่นไปเด้
อืม ห้องเวิร์นเวิร์นกูว่า
มวนไหล
ม่วนหลายม่วนอยู่ผู้เดียว
มวนอยู่ผู้เดียวอีดีพี่น้อง นี่แหละก็กินแล้วก็ว่าเพื่อนกูเอาเศร้าสนับกูปิดคลิปแล้ว
เออใช่
เผาเจ้าของล่ะค่อยม่วน
อ้าวนี่คือเฮาเฮาบ่เว้าพื้นคนเด้
ไปแต่ปิดคลิปไปพี่น้องเพราะว่ากินไปว่าเพื่อนกันไปไหม
เฮาบ่เว้าพื้นผู้ใดเด้
บ่ไหวเด้เนี่ย ก็ว่าเพื่อนกันนี่แล้วเนี่ยว่าต้นนานแล้วย่าเผาคนนี่แล้ว
ก็เว้า แม่ก็เว้าพื้นกันจังซี่ล่ะเว้าอืมสิบ่
โอ้เผ็ด ย่าเผาคนนี่เนี่ย
สิบ่เอาเรื่องคนอื่นเข้ามาในกลุ่มนี้เป็นเด็ดขาดเพราะว่า
แมนพี่น้อง
บ่ชอบเว้าพื้นคน
อยู่สิงคโปร์คนไทยบ่ให้ฮักกันเด้พี่น้อง บ่ต้องว่าสิงคโปร์ดอกอยู่ไสก็สั่งเนาะคนไทยบ่ฮักกัน
คนไทยนิสัย
สมัยตะกี้อยู่มาเลเซียกันคนไทยบ่ฮักกันเด้อิจฉากัน
ย่านได้กันได้ลื่น
แต่พวกเขาเป็นบัวเหนือน้ำแล้วว่าไปอิจฉาผู้ใดจะเลื่อนแล้วเป็นผู้เจริญแล้วนะ
แม่น
บ่มีความจำเป็นเว้า ชีวิตคนเฮาบ่ได้ผูกติดกันบ่จำเป็นต้องไปเว้าพื้นเขาให้มันเปลืองน้ำลาย
ผู้ใดสิอิจฉาเฮาก็ช่าง
ยุ่งแต่ทำมาหากินก็พอละ
เพราะว่าหยังเอาน้ำลายของเขาไปไปเว้าเรื่องทำมาหากินดีกว่าให้ได้เงินเข้ากระเป๋า
เว้าเรื่องคนอื่นบ่มีประโยชน์
บ่มีประโยชน์ไร้สาระ
บ่ได้เงินพร้อม
เขาได้ยินเขาสิมาตีปากอีก
เขาหรือเรา
อืม
มึงเอาแน่เขาหรือเรา
เออ น้องสู่อยู่เจ้าของเฮาดีกว่าเว้าเอาน้ำลายเข้าไปเว้าเรื่องทำมาหากินดีกว่า ส่วนผู้ใดสิอิจฉานั่นก็เรื่องเขาซอยบ่ได้แล้วเขาก็บ่ได้มีหยังไปเขาอิจฉาพร้อมเขาก็บ่ไปปโนว่าเขาอิจฉาเจ้าของพร้อมเด้อ
ชีวิตเราอยู่แบบบ้าน
อันนี้ปัญหาของเขา
อันนั้นปัญหาแต่ว่าเขาสิอิจฉาอีหลีกับปัญหาของเขา ปัญหาของเขาก็คือตอนนี้เผ็ดหลาย
<laughs>
เผ็ด เผ็ดตำบักทั่วเผ็ดแกงเห็ดละโงกพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด แต่ว่าตายบ่เอาเรื่องแซ่บพร้อมเผ็ดพร้อมเผ็ดเผ็ดเผ็ด กำขั้นเขานี่เผ็ดเนี่ย
ๆทุกมื้อนี้ ถ้ากินเผ็ดบ่ค่อยได้แล้วอีหลีกินเผ็ดบ่ค่อยได้แล้วมันสิแบบ
เป็นยังให้กินเผ็ดบ่ได้คะ เดี๋ยวได้ปิดเกาะซื้อก่อนเด้อ
ออกออกซื้อไปเลย
บ่บ่มีหยังดอก
ซ้ำเลยเดี๋ยวพี่น้องอัน สิเว่าเรื่องปัญหานานาจิตตังจ้าอันเฮ็ดเหย้าอะไรพี่น้องก็สิรำคาญเอาซุ่มนี่เขาคือเฮ็ดเหย้าแต่บ่สิว่าอีก เบนมื้อนี้เบนอุดรกับเพื่อนขอนแก่นกับไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่จ้าขอบคุณหลายๆจ้าที่กดไลค์กดแชร์จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ